ถ้าของมันต้องมีก็ต้องจัดครับผม ถ้าอยากเท่ก็ต้องต้องแต่งดำ ตัดแดงนะครับผมเป็นตัวแรกอย่างนี้เลย เนี่ยสัญลักษณ์ตัว C คิ้วล้อมีหมุดนะหกนิ้ว เนี่ยเป็นแบบออฟโรดนะครับผมเนี่ยลายดอกไม้พอเป็นหน้าจอดิจิตอล ทั้งหน้าปัดคนนะนี่โอ้โหกว้างมากๆอ่า ตัวนี้ก็มีนี่ที่ลากจูงมาให้เป็นสีแดงนะครับผมนี่เลย นะนั่งชิลได้ขนของได้กว้างมาก สวัสดีครับวันนี้ผมช่อง Man See Car กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะแมนจะพามาชมเจ้ากระบะแคป นี่ตัวนี้นะรุ่นทำมาหากินเลย XL Plus ของเรานั่นเอง ก็พ่อค้าแม่ค้าหรือเอาไปใช้ขนของนะครับ รุ่นนี้ตอบโจทย์ที่สุดแล้ว และอันเนี้ยนะครับ ลูกค้าเขาแบบ มาในแนวแต่งแต่งออฟโรดเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม เราเริ่มต้นกันก่อนเลย อย่างที่ผมบอกไปข้างต้น ตัวนี้เป็นรุ่น XL Plus Cab นะผมเกียร์ manual นะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาท เท่านั้นเองเบาๆ
Wow.
ชิวๆนะครับผม ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย นี่ ตัวนี้นะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบ เกียร์ manual แล้วก็เทอร์โบด้วยนะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า นิ่งมากๆ ตัวนี้มีการตกแต่งอะไรบ้าง นี่เลย เริ่มกันที่ฝากระโปรง ตัวนี้นะ นี่เป็นสกู๊ปครับผม เนี่ยทำสีตัวเดียวกับตัวรถเลยครับผม แล้วก็เป็นดำ ตัดแดงนะครับผมเป็นตัวแรดอย่างนี้เลย รูปแรดอ่า หรือเป็นรูปอย่างอื่นก็ request ได้ครับผม แล้วแต่สั่ง ตัวนี้ผมบอกเลยโอ้โหงานนี้ บางคนก็ถ้าถ้าชอบในการแต่งนะครับผม ผมบอกเลยตัวเนี้ยตอบโจทย์หรือของมันต้องมี แต่บางทีผมก็มันจะบดบังวิสัยทัศน์ในการขับขี่นะครับผม หนึ่งถึงสอง นิ้ว อ่า ก็ ถ้าของมันต้องมีก็ต้องจัดครับผม ถ้าอยากเท่ก็ต้องต้องแต่ง <laughs> กระจังหน้าครับผม นี่ ford คล้ายๆเจ้าตัว Raptor นะฮะ แต่อันนี้เป็นสีดำตัดสีแดงนะ สีน้ำเงิน เนี่ยเข้าไปด้วย อันนี้ผมบอกเลยเป็นสีสีเฉพาะรถฟอร์ดนะ สีน้ำเงินเนี่ยโหแบบ เนี่ยขนาดเสื้อสีของผมยังเป็นสีสีน้ำเงินอ่ะอ่า แล้วก็เป็นตัวนี้ครับผม Ranger ทำการติดสติกเกอร์เข้าไป นี่ แล้วก็ไฟหน้านะ ยังคงเนี่ยสัญลักษณ์ตัว C แล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบโปรเทคเตอร์นะครับผมนะแล้วก็ครอบไฟมาด้วย ครอบไฟนะผมทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ไฟตัดหมอกมีมาให้นะผมรุ่นนี้โหครบ เรามาดูด้านข้างนะครับผม ด้านข้างตัวนี้ นี่เป็นคิ้วล้อมีหมุดนะหกนิ้ว ก็ใส่มาทำไมใส่เพื่อความดุดันนะแล้วก็รับกับเจ้าตัวแม็กยางที่เราใส่ให้คุณลูกค้าไป แล้วก็แม็กยางตัวนี้นะเนี่ยเป็นแบบออฟโรดนะครับผมเนี่ยลายดอกไม้นี่ขนาด ของยางนะครับสองห้าห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะตัวนี้เป็นขอบสิบหก ก็ มีมาให้แล้วนี่ตกแต่งเรียบร้อยครับผมออกกับแมนยังไงก็ ถ้าอยากแรงก็ต้องแต่งไว้ก่อนนะฮะ นี่เลยถ้าพูด พูดถึงสติกเกอร์ อันนี้เป็นลายกระทิงนะผม อันนี้ลูกค้า request มาหรือถ้าใครอยากได้แบบไหนก็แปะออกแบบมาได้เลย แมนผลิตสติกเกอร์อย่างนี้ให้ได้เสมอครับผม นี่ก็เป็นกระทิงนะครับผมเพื่อความดุดันเข้าไป ตัวนี้ก็มีการติดราวหลังคาเพิ่มขึ้นมาครับผม แล้วก็คิ้ว นี่คิ้วกันสาด นี่เรามาดูภายในกันดีกว่า นะเรามาดูภายในกันเลย ภายในตัวนี้นะ นี้เป็นนี่เลย นี่เป็นแบบ manual อ่า ปรับสะดวกสบายลื่นไหลคล่องแคล่ว ทางหน้าคอนโซลนะครับผมนี่สีเป็นสีเทานะครับผมแลมโบเลย หน้าจอเป็นหน้าจอดิจิตอล ทั้งหน้าปัดคนกับ touch screen ด้านหน้านะครับผม ตัวเนี้ยโหผมบอกเลย คล้ายๆเจ้าตัว Wildtrak รุ่นพี่ เหมือนตัวท็อปเลยเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้โห คุ้มแล้ว ราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าพัน เชื่อมต่อเทคโนโลยีเขาให้มาครบครับผมพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ พวงมาลัยไฟฟ้า e-pass ครับผมเวลาเรา อ่าลงหลุม หรือ อ่าเจอทางที่มันสะเทือนนะครับ ตัวนี้เขาซับแรงกระแทกทำให้ เหมือนมันไม่สะท้านไปถึงพวงมาลัยครับอ่าทำให้เราขับขี่ได้สะดวกสบาย แล้วก็ความเร็วต่ำ พวงมาลัยตัวนี้โหหมุนง่ายเลยเบามาก เวลาความเร็วสูงเขาก็จะหน่วงพวงมาลัยให้ทำให้การขับขี่ครับปลอดภัยกระฉับกระเฉง ทำให้แบบโหเรารู้สึกมั่นใจกับรถคันนี้มากยิ่งขึ้น นี่ เกียร์ manual ของเราก็นี่ครับ เวลาของเราพิเศษอย่างหนึ่งเวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังนะเราต้องดึงขึ้นปุ๊บเหมือนใส่ไปเกียร์หนึ่งครับ ดึงขึ้นมาเกียร์หนึ่งปุ๊บ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย อ่า ง่ายมากๆ นี่ เรามาดู นี่เลย อย่างที่ผมบอกไปรุ่นนี้เป็นรุ่น cab รุ่น cab นะ นี่โอ้โห กว้างมากๆ เปิดมานี่โอ้โห สามารถนั่งได้ครับผม อันนี้ นี่ เราแถมเบาะมาให้เรียบร้อยแล้วผมบอกเลย มีลำโพงให้ด้วยนะด้านหลัง โอ้โห คุ้มค่า คุ้มราคา ใช้งาน โอ้โห ขนของก็ได้ ขับไปต่างจังหวัด feel ก็ดี เท่มากๆตัวนี้ เรามาดูด้านหลัง ตัวนี้ครับผม เป็นราวเหล็ก ของ จี ที นะครับผม ยี่ห้อ Outlander ก็นี่แข็งแรงทนทานครับผม อันนี้ ปกติมันจะเป็น Outlander ปกตินะผม แต่ตัวนี้เป็นรุ่น จี ที นะ เพราะว่ารุ่นก่อนหน้านี้ รถรถเราอ่ะ มันขยายฐานล้อมากขึ้นครับผม เป็น ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรเพิ่มขึ้นมาทำให้ขนาดการ ท้ายกระบะเรามันกว้างขึ้นว่าง่ายๆนี่ทำให้ตัวเนี้ย รุ่นนี้เกิดขึ้นมา เนี่ยแข็งแรงทนทานครับใช้งานได้ มัดคงมัดของ บรรทุกของไปต่างจังหวัดต่างจังหวัด หรือบรรทุกของปกติก็ใช้งานได้ครับ นี่ ฝาถังน้ำมัน อ่าเรากดได้เลย เราไม่มีปุ่มอะไร ก็ถ้าเราต้องล็อกรถนะครับผมถึงจะปิดได้แล้วก็คลายล็อกเป็นการเปิดอ่าเรามาดูด้านหลังนะ ตกแต่งได้แบบโห เท่มากๆนี่มีกันชนหลังเหล็กด้วยเผื่ออุบัติเหตุอุบัติเหตุ เราไม่รู้ว่าเราขับเราขับดีคันหลังขับดีหรือเปล่า เราไม่รู้เราป้องกันไว้ก่อนก็ได้อ่า ตัวนี้ก็มีนี่ที่ลากจูงมาให้เป็นสีแดงนะครับผมไฟส่องสว่างมีมาให้ครับ แล้วก็นี่ครอบท้าย F O R D นี่ก็เป็นสัญลักษณ์นี้เลย แล้วก็ Ranger ครับผมเป็นอะคริลิกนูนขึ้นมาอย่างนี้อ่าทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ปกติก็มีอยู่แล้วนะตัวเนี้ย แต่เราเขาทำเพิ่มขึ้นมา นี่ ก็ ด้านท้ายนะ นี่เลย นะนั่งชิลได้ขนของได้กว้างมาก นี่ ตัวนี้เราก็แถม แม็ก liner ไปให้แล้วครับผมเป็น liner ของ Ford เนี่ย ถ้าใครชอบนะผมรุ่นนี้หรือแต่งแบบนี้ก็สามารถโทรมาหาแมนได้ ตลอดครับผม ศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า สอง หก หรือ add ไลน์ก็ได้ครับ อยากได้รถคันนี้กลับบ้านกลับต่างจังหวัดโทรมาเลย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ